สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยในสู่ Hd Pixel Gamer กับไดบาช ไม่ใช่นะครับ กับรายการ Hd Pixel Gamer กันอีกแล้วนะครับโดยวันนี้เราอยู่ใน Speed Builder นะครับ โอเค ไอที่อ่านเป็นคำนี้เพราะอะไรครับ ลืมสคริปต์ครับ ไม่ใช่แล้ว โอ้โอเคครับ มาเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ โดยใน part นี้ครับผมมาเพื่อชิงที่หนึ่งนะครับ ผมไม่รู้ว่าจากหน้าหรือจากหลังนะ ก็ต้องรอดูกันอีกที <laughs> โอเคมาเรามาเริ่มเลยครับ อ่า game นี้ใช้สมองในการจำค่อนข้างสูง ชิปและ เออ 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 เออจำลักฐานขามันไปก่อนแล้วกันครับ โอเคหนึ่งสองหนึ่งสอง กางเกง กางเกงสีนี้อย่างแน่นอน เพราะมันมีแค่นี้ อุ้ยอย่าแหลกครับ ได้โปรด หืมปลดปลดปันปลายกันเลยทีเดียวมา ฮึบ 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 เอ้ย งานงอกแล้ว ไม่ใช่ อย่างนี้ เอ้ย บล็อกหายเอาไม่หาย โอเคอย่างนี้ปะ อย่างนี้ปะ โอเค double jump ได้นะครับ งานงอกแล้วจำไม่ค่อยได้เลยฮะ อ๋อ ใช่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  อย่างนี้ปะ งานงอกแล้วทำไมรู้สึกมั่วๆแย่ แย่มาก โอ้จำลงเลยอะทำไมทำงี้ ใครโดน ถูกแปดสิบแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหไม่ใช่ค่อย ดีนะค่อยไม่โดน โอ้โห แล้วแกจำฉันลงขนาดนี้ เหมือนตีเหมือนทีบออกเวทีอ่ะ เหมือนแกบอกว่า แกมันจะแพ้แล้วเนี่ย จงยอมรับความพ่ายแพ้ไปซะ โอเค เดี๋ยวเราให้ความสำคัญกับตัวนี้กันก่อนนะครับ โอเค สีดำ ปึ๊บ ปึ๊บ กดผิด เออ อย่างงี้ อ่ะ อย่างงี้ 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 โอเค โกสองอัน โกสองอันไม่ใช่อยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย ปึ๊บ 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 โอเค เรารถไฟอย่างงี้ แล้วมันตรงไหนต่อครับ มันมีตรงไหนอีก ด้านล่างเหรอ มันก็ perfect ได้ไง ดูของอื่นก่อนครับ งานงอกเลยจำจำไม่ค่อยได้เลย อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้จำได้แล้ว ใช่ปะใช่ปะใช่ปะหรือไม่ใช่ น่าจะใช่เลยนะ ตรงไหนอีก งานงอกแล้วเราพังสองอันเลย อย่างนี้เปล่า เอื้อ เก็บผ้าจุ่มอีกแล้ว ฉันจะดูโมเดล เวนครับ ไอ้เวนเอ้ยทำไมฉันต้องจุ่มคนเดียวด้วยเนี่ย โอ้โห บ้านเพื่อนใกล้เรือนเคียง ไม่น่าเลยเพื่อน ลาก้อย กระจายเป็นผุยผงเลย ผมควรจะอยู่ตรงไหนเพื่อไม่ให้โดน แกพยายามมาก เออหนึ่งสองสามโอเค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  มา ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ปึ๊บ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 อือหือปึ๊บ ปึ๊บ เออ แล้วก็อย่างนี้ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ที่เหลือก็เรียงให้มันสูงเท่ากันครับ แค่นี้แหละครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยแหลกจังเลยเว้ย ตึ๊ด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  โอ้โหติดเจ็ตติดจรวด ติดขวดอะไรก็ได้ อ๋อ โห โทษทีพอดีคราวนี้พี่คนแรกนะ เรื่องการวางเทๆนี่บอกเลยถนัดครับ เทๆแบบไม่มีรายละเอียดนะ <laughs> บอกเลยอย่างนี้ถนัด อื้อหือ ต้องมาเต็ม อ่า เอาคนนั้น คนนั้น เดี๋ยว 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 อยู่ห่างตรงนี้ก่อนเลย เฮ้ย อ๋อ โอเค ไม่ตกทะเลแล้ว <laughs> โอ้ เกือบ เกือบ ทำไมแกมีสองตัวฮะ อือหือ ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ อื้อหือ ไม่มีทางโดนอยู่แล้ว โอ้โห ยังมีคนแย่กว่านั้นอีกเหรอ ไอ้นี่ผิดตรงไหนวะ อ๋อ คนนั้นเขาไล่พื้นก่อนครับ งานงอกอะไรไอ้ตรงนี้ยาก ยากมาก very super hard ของ hard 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 เออ ขึ้นไปสองหัว โอเค ปึ๊บ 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 โอเค มันน่าจะอย่างนี้ มีหางอันนึง มีหางอันนึง เออ โอเค มันต้องกี่ส่วนวะ มันต้องสูงเท่าไหร่อะ สามเหรอ ไม่รู้ครับ โอเค เฮ้ย งานงอกแล้ว จำไม่ได้ โอ้ย แย่แล้ว ยังไง ลืมความจำสั้นแต่เลิฟฉันยาว โอ้ แย่แล้ว ทุกคนมันดูแบบ ดูแบบมีแววมากเลย ทำไมผมไม่ค่อยมี แกช่วยให้ฉันดูแบบหน่อย อันไหนที่ฉันไม่ได้แกก็ช่วยส่งแบบมาให้ฉันดูหน่อย เออ อ๋อ ตาอยู่ด้านบน อ๋อ ไอ้ ไอ้สีขาวนี่คือ สีขาวนี่คือเขาเหรอ โอ้ โอ้โห บ้านใกล้เรือนเคียงผมอีกแล้วครับ งานงอก โอ้ my gosh โอ้ย เหงื่อตก ว่าได้ซึบวะ โอ้ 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 อ๋อ โอเค จัดไป กระจก โอเค กระจก ปึ๊บ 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 อืม บอกแล้วเรื่องเทๆเนี่ยผมถนัดครับ อ่า อ่า แล้วก็ ปึ๊บ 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 ไล่มาอย่างนี้เลยครับ โอ้ย สบาย very easy ใครบอกทำไม่เป็นนี่บอกเลยว่านุบมากนะครับ อื้อหือ ด่าเขาได้ไงวะเนี่ย นิสัยไม่ดีเลยนะครับ อือหือ แต่หน้าตาดีนะครับ ไม่ใช่แหละ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขอ perfect ขอ perfect เฮ้ย อึ๊จุ perfect ไหมเนี่ย perfect ไหม perfect ไหม perfect ไหม เหมือนไม่ perfect ว่ะ perfect วะ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ เอ๊ะ ผมทำผิดตรงไหน ทำไมหินมันไม่พอ เฮ้ย หรือว่าผมทำน้อยไป งงงงงงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหยนั่น อือหือ เรนโบว์ ม่วงชมพู ฟ้า ม่วงชมพู ฟ้าเขียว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  ม่วง ชมพู ฟ้า และก็เขียว ที่เหลือก็ตาม บ่าและบ่าแล้วทำผิดทำผิดแย่แล้วแย่แล้วเขีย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 วต่อไปก็น่าจะเป็นตามแม่สีมั้งอย่างนี้ปะ ไม่ใช่ดิแย่แล้วแย่แล้วฉันทำอะไรผิดไป ที่รู้สีแดงอยู่ตรงนี้จำได้ โอเค อ่าอย่างนี้แหละน่าจะอย่างนี้จำได้ว่าแม่สีมันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่แม่สีดีเรนโบว์ เย่ อุ้ย โอ้เมื่อกี้ทุกคนเขาไม่มีปัญหาหมดเลยครับ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว จุดที่เรายืนอยู่คือจุดยุทธศาสตร์ อือ ทำกินกันเลยครับของกินนี่ ต้องเรียกว่าเก่งกันจังนะเนี่ย โอเค เฮ้ยเหมือนผิดเหมือนผิดอ๋อตรงนี้เย้โอ้โห วิแย่แล้วมีแต่พวกอัจฉริยะมารวมตัวกันโอ้ยเหงื่อตกแล้วเหงื่อซกแล้ว สถาปัตยกรรมเตี่ยอะไรอีกวะเนี่ย โอเคที่รู้มีสี่บล็อกอะที่ผมยืนคือจุดศูนย์กลาง แล้วก็ขึ้นไปห้าโอเค โอเคสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง สองสามสี่โอเคหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่โอเค อ๋อไม่ธรรมดานะครับ บอกเลยหน้าตานี่โหดมากนะโอเค อีกคนนึงกำลังจะไปนะครับสามสองหนึ่ง bye bye <laughs> จี จี จ้ะ โอเคโอ้ยเกือบแพ้อุ้ยคนนี้น่ากลัวคนด้านซ้ายผมเนี่ยทำเสร็จก่อนผมตลอดเลยเนี่ย เกือบเกือบแทบหลายครั้งเขาทำเสร็จก่อนผมครับ จะแพ้จะแพ้เหรอเนี่ยไม่ยอมแน่ อุตส่าห์มาขนาดนี้ จุกนิดหน่อยจุกนิดหน่อย น่าจะไม่ยากนะไม่ยากไม่ยาก สีเขียวกัน สีเขียว โอเคสีเขียวสีเขียวโหมีเมื่อกี้เห็นแวบๆนะมันจะมีตัวเล็กๆมาตรวจงานเราด้วยนะครับไอตัวเล็กเวนะครับมันบังอาจมาตรวจงานเรานะครับทำเองสิฟ้าเออมาตรวจทำไมเสียมารยาท อืม น่าจะสามใช่ปะ ต่อไปตรงกลางแล้วก็ หนึ่งสองสาม อุ้ยอย่าแหลกสิครับเดี๋ยวแพ้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคเอา perfect ได้ไงวะเหลืออันหนึ่ง มีมันหลอกด้วยเหรอ มีมันหลอกด้วยเหรอโอ้ด้านล่างผม ด้านล่างผมมีครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โทษทีนะน้องพอดีมาสู้กับพี่ต้องเตรียมตัวแพ้ไว้สักยี่สิบรอบอะนะเออคือ พี่ยังไม่ได้เอาจริงอะแต่มือเกรงไปหมดแล้วนะเออนะไม่ได้เอาจริงแต่มือเกรงไปหมดแล้ว จี จี โอเค อื้อหือน่าจะดีนะครับ ใช้ได้พอตัวนะครับ โอ้โห มามามาอีกสักตาหนึ่งอีกตาหนึ่งจะชนะแบบรอบนี้หรือเปล่าเนี่ย เหงื่อใครไหลย้อยมาแหละ กลัวกลัว <laughs> ก็ดูดิ มันมีแต่คนเก่งๆครับ ไอ้คนเดิมก็น่าจะอยู่เนี่ย เหมือนคนเดิมจะไม่ออกด้วยครับ เครียดเลย <laughs> แย่แย่แย่มาก ออกไปเดี๋ยวนี้เลยไอ้คนเมื่อกี้ เออ ใครเมื่อกี้ที่สู้กับผมแบบยาวมากครับ T W T W T W โอ้โห ยังอยู่ <laughs> แกช่วยอย่าอยู่ได้ไหม ได้โปรดกลับงามๆสามสิบรอบ อะไรเงี้ย โอเค มา เริ่มกันแล้วครับ อืม มามามา <gasps> งานงอกแล้ว โอ้โหโอ้โหแกะ แกะ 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 เรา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 เริ่มจากผนังก่อนนะ ผนัง ผนัง เฮ้ย ไข่มิซี่ก่อน ไข่มิซี่ก่อน เดี๋ยวเราจำจุดไม่ได้ครับ โอเค แล้วที่เหลือก็ผนังครับ ผนังสองชั้น สองชั้น สองชั้น อึ๊บ ตึ๊บ ฮึบ ยา โอเค ปึ๊บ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 อืมปับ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 โอ้ยสองชั้นจ้ะ ปับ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 ตึ๊ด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 เวรแล้วละไก่มันอยู่กันยังไงวะเนี่ย หมาป่านี่ว่ะ อย่างนี้ปะ งั้นฉันต้องต่อย สองตัวนี้ทิ้ง มาวางไว้อย่างนี้ อย่างนี้ปะอ่าใช่ต้องเรียกว่าเซียนเหมือนเรียนมานะสวัสดีพวกโอเอกำลังจะไปเยี่ยมโดดไปเยี่ยม อ๋อ พี่ไม่ธรรมดานะน้อง โอ้โหอุ้ยไอคนนี้อีกแล้ว แล้วก็มีศัตรูอีกคนหนึ่งครับ ดูท่าจะแข็งแกร่งมาก เออ เออ คือ คือ คือโอ้โหหนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ เป็นอย่างนี้ ฮึบใช่ไหม และยังไงต่อฟะงานงอกแล้วครับ โอ้โหแล้วมันไม่ perfect ด้วยแสดงว่าผิด มันยังไงมันยังไงไอ้ไม่เข้าใจแย่แล้ว เฮ้ยมันทำยังไงวะ เอ้า perfect เฉย <laughs> โอเค โทษทีอะพอดีพี่ความจำยาวอะนะยาวเหมือนสายตาโอ้โหใครต้องเรียกว่าใครมองกันไกลนี่ต้องมาคู่กับพี่เลยนะ วงเล็บผู้หญิงนะ <laughs> โอ้ยโดนดิ่งพัสวาอีกแล้ว ไม่ใช่แล้วนะครับเลิกเลิกทำตัวเป็นคนหม้อได้แล้วโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์เออจะจี้ใครจะจี้ใครโอ้ยอย่าอย่าอย่าอ้าว ทำไมบ้านใกล้เรือนเคียงผมมันต้องไปตลอดเลยครับ น่าสงสารเขาจริงๆ โอ้โหโมเมนตัม โอเค เดี๋ยวเราวางจุดศูนย์กลางนะครับ โอเค จุดศูนย์กลางก็คือ ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ไอ้ตรงนี้มันจะค่อนข้างมี pattern ที่เหมือนเหมือนกันครับ ไอ้ตรงนี้เลยยังไม่ค่อยยากครับ โอเค เนี่ย แล้วมันก็วาง อ้าว งานงอกแล้ว มันจะยากตรงวางผิดนี่แหละครับ อ๋อ มีคนแซง อือหือ บังอาจแซงมาก ดีนะไม่บังมาก อ๋อ เฮ้ย double jump ไปเกาะอื่นได้ไหม ลองดู ลองดู ฮึบ ยาอ๋อ สวัสดีกรรมการ โอ้บังอาจเหรอไอ้กรรมการ ไอ้กรรมการแบบนี้ดีดีดีคือตึ๊ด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  เฮ้อ ไม่ได้กินข้าหรอก โดดก่อนเลยครับ โดดก่อน เดี๋ยวจมทะเล <laughs> ขืนอยู่ต่อนี่จมทะเลอย่างแน่นอนนะครับ การันตีกันได้เลย โอ้โห ผมเห็นแววแล้วคนหนึ่ง โอ้ย ไอ้นี่ก็หมุนสามร้อยสิบองศา เอ้า โอ้โห ยาก ยาก ยากของยากที่สุด สามสี่ สามสี่สิบสองไงไม่ใช่ โอ้ โอ้ สาม อันนี้สามก่อน โอ้ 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 ยาก ยาก แล้วก็สี่ตรงนี้ ตรงนี้สองอัน แล้วตรงนี้ยังไงวะ ยังไงครับ ตรงนี้มันยังไง อย่างนี้เปล่า ฮะ perfect เหรอ โอ้ my god แกทำได้ยังไง แกตัวอะไรกันแน่ ผมว่านกมันแปลกๆ เฮ้ย นกมันเป็นยังไง เฮ้ย แกอย่ามาเก่งกันทางนี้ เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อ่ะ เข้าใจแล้วด้านหน้าสองอันตรงนี้ ไม่ อย่าเฟล ไม่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ไอ้ ไอ้ ไอ้นี่รูปร่าง รูปร่างผอมเพรียวกว่า โอ้ ค่อยรอด โอ้ย ฉิวเฉียดมาก อือหือ ศัตรูคู่แข่งผมนี่มันตามมาติดๆจริงๆ รู้ไหมไอ้เนี่ยมันคืออันที่ผมเกลียดที่สุดครับ โคตรเกลียดเลยครับ เอาจริงๆไหม แต่เราก็ต้องทำมันครับ โอเค อ่ะ โอเค ต่อย ต่อย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แต่หลักการทำมันไม่ค่อยยากครับ โอ้ย คนนั้นดูแบบ ไม่มีทีท่าว่าจะพลาด คือคุณพิกครับ โอ้โห งานงอกแล้ว สี่ อ่ะ แถวหน้าสี่ โอเค อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ตึ๊บ หนึ่ง สอง สี่ โอเค <laughs> อยาก ทุกคนจะงงนะว่าทำไมผมนับแปลกๆนะ ไม่ต้องสนใจนะครับ รายละเอียดปลีกย่อย อย่าเพิ่งสนใจ อุ้ย เมาส์ค้าง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เมาส์ไม่ได้ค้างมือ ผมมาค้าง โอเค อย่างนี้ปะ โอ้โห โอ้ยศัตรูคู่แข่งโอ้โหมันเริ่มเอาระดับ hard มาให้แล้วนะเนี่ย อันนี้คือ ห้าโอเค อือหือ ยาก ยากขึ้นมาก หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่เอห้าโอ้ยแหละ โอเค ปึ๊บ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 ใส่หาไปกันโอเค เฮ้ย เวรแล้วผมทำเกินไปหนึ่งระดับ งานงอก ใส่ตาก็โอ้ยตาผิด อ่ะ มันทำได้ <laughs> ไม่ต้องถามแล้วว่าใครจะกระเด็นออกไป Hate you so much <laughs> จี จี จ้ะ จี จี โอ้ย รอบเมื่อกี้ผมชนะคุณนะ ก็ถือว่าเสมอกัน เสมอกัน เสมอกันเข้าใจไหม โอเคครับ ก็ใน part นี้เราจบเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ โอ้คู่แค้นมันนี่ คู่แค้นนี่โหดมากนะครับ ต้องเรียกว่าปากกันนี่ดาบผมแทบจะหักกันได้เลยนะครับโอ้แต่ แต่มีคู่แข่ง มีคู่แข่ง คู่แข่งอย่างนี้ ถือว่ามันเพิ่ม อรรถรสในการเล่นของเราได้เยอะนะครับ ถึงเราจะแพ้ไปในตอนสุดท้าย แต่ตอนแรกเราถือว่าชนะ ถือว่าเสมอดิวกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ใครชอบก็อย่าลืมกด like subscribe และถ้าดีอย่าลืมกดแชร์ อย่าฝากอย่าลืมหน้าตาคนหล่อๆอย่างนี้ด้วยนะครับ หมายถึง skin นะครับ skin อาจจะดูไม่เท่นะครับ แต่หัวใจนี่เท่แน่นอนนะ พูดอะไรมาเนี่ย มีคนเดินผ่านแล้วส่ายหน้าเลย โอเค สวัสดีสวัสดีครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ